สวัสดีครับผม มาพบกับน้องขวัญเช่นเคยครับผม น้องขวัญซื้อขายรถมือสอง รับประกันหลังขาย 1 ปี ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม คันนี้มิตซูบิชิมิราจปี 2016 นะครับ คันนี้ก็เดิมๆ เลยนะครับผม เลขไมล์ 70,000 นะครับ โครงสร้างหลักเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ ภาษี พ.ร.บ. ครบนะครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้วครับ สำหรับคันนี้ เคลือบแก้วพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม คันนี้สีนี้หายากมากครับ รถสวยๆ สภาพนี้ เครื่องยนต์คลีนๆ เลยครับผม นะครับ เดี๋ยวไอ้แบตเตอรี่เนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้ แบตมันหมดแล้วนะครับ ต้องชาร์จ ต้องพ่วงแล้ว เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนใหม่ให้เลย วันรับรถก็รับแบตใหม่ๆ ไปเลยครับผม ของเหลวเปลี่ยนหมดแล้วนะ กรองแอร์ กรองอากาศ เรียบร้อยครับผม ห้องเครื่องสะอาดคลีนๆ แบบนี้เลยครับผม นี่ตอนนี้กำลังติดเครื่องนะ เครื่องนิ่งๆ เลย ไม่มีเขลอนะครับ สายไฟไม่เคยแกะ ไม่เคยถอด ไม่เคยรื้อ ไม่เคยยกนะครับ เครื่องยนต์นะครับ นี่ทุกอย่างเป็นเครื่องก็ยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้ครับผม ในส่วนของภายในครับ มีคอนโซลเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง เคลือบด้วยแววๆ แบบเนี้ยครับผม หน้าจอมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ ติดมาจากโรงงานครับผม แอร์ก็ปรับมือหมุนธรรมดา เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายในก็คลีนคลีนเลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ไม่มีสกปรก ซักให้หมดแล้วนะครับผม แม่แรงมีนะครับ ข้างหลังก็กว้างๆ เลย สามคนนั่งได้สบายนะ พับเบาะหลังแยกได้ด้วยนะครับ ซ้ายขวานะ เดี๋ยวผมพับไปดูนะครับผม เปิดฝาท้ายก็ง่ายได้นะ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับผม ปลดล็อก ปลดจากตรงนี้ก็ได้ ล็อกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ พับเบาะแล้ววางของได้เยอะแยะนะ กว้างๆ ครับ ภายนอกอาจจะดูเล็กๆ นะ แต่ภายในผมว่าจุอะ สวยๆ เลยครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหาอีโคคาร์เครื่อง 1,200 ประหยัดประหยัด รถปียังใหม่นะครับ สภาพเดิมๆ มีรับประกันหลังขาย ของเหลวไรเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้ว เคลือบแก้วพ่นกันสนิมให้ด้วย เอาไปใช้ยาวๆ เลยนะ ก็ลองทักทายมาสอบถามกันดูนะครับ หรือว่ากดลิงก์ LINE เข้ามาได้เลยนะครับ พูดคุยเป็นการส่วนตัวได้เลยครับ ยินดีให้คำแนะนำครับผม ไม่ซื้อไม่ว่า มาคุยกันก่อนครับผม น้องขวัญยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ